พาแดนซ์ อี พี สอง นพพรชำนิ by Request อี พี สาม นันทิดา ซิกตี้ อี พี สี่ สาวสาวสาว Together ความสุขความสนุกจะถูก live stream สด ส่งตรงถึงหน้าจอบ้านคุณ พร้อมแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ ขายบัตรพร้อมกันทั่วโลกแล้ววันนี้ที่ ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม มาเติมพลังความสุขไปกับเรา World Artist Thailand
อัปเดตข่าวกีฬาในเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะสาธิตกรีกุล
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านได้เวลาของเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะครับผมบิ๊กจ๊ะสาธิตกรีกุลครับค่ำวันนี้ค่ำวันพฤหัสบดีที่สี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่หรือสองพันยี่สิบเอ็ดครับ วันนี้เรามาเก็บตกควันหลงฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่สี่ของรอบแบ่งกลุ่มของ อีกสี่กลุ่มหลังจากที่สองคืนก่อนมีเตะกันไปแล้วในสี่กลุ่มคือ E F G และ H เมื่อคืนนี้ก็เป็นอีกสี่กลุ่มคือกลุ่ม A B C และ D ครับซึ่งผลการแข่งขันที่ออกมาในแต่ละคู่ส่วนใหญ่ก็จะว่าไปก็ถือว่าเป็นไปตามความ คาดหมายอาจจะมีบางคู่ที่ออกมาเรียกว่าเหนือความคาดหมายหรือว่าผิดคาดไปเล็กน้อยนะครับมา เริ่มไล่เรียงกันตั้งแต่ในกลุ่ม A ไปจนถึงกลุ่ม D หลังจากที่ E F G และ H อย่างที่ได้พูดคุยไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับซึ่งในกลุ่ม E F G และ H เนี่ย หลังจากผ่านสี่นัด แต่ละทีมยังเหลือโปรแกรมเตะอีกสองนัดจะได้ชี้ขาดว่าทีมไหนจะเข้ารอบตกรอบแต่ก็มีสองทีมแรกที่ผ่านเข้ารอบไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มตั้งแต่เมื่อคืนวันอังคารแล้วนั่นก็คือในกลุ่ม E บาเยิร์นมิวนิกและในกลุ่ม H คือยูเวนตุสเพราะว่าทั้งสองทีมนี้เป็นสองทีมที่เก็บชัยชนะสี่นัดรวดสิบสองคะแนนเต็มบาเยิร์นมิวนิก ยิงได้สิบเจ็ดลูกจากเสียจากสี่นัดแล้วก็เสียแค่สองประตูเท่านั้นในขณะที่ยูเวนตุส เสียสองประตูเหมือนกันแต่ยิงได้เก้าลูกแต่ก็ชนะสี่นัดรวด ในขณะที่ กลุ่ม E ที่บาเยิร์นมิวนิกเข้ารอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแล้วเนี่ย บาร์เซโลนา อย่างที่เมื่อวานไม่ได้พูดไปแล้วนะครับหลังจากแพ้ทั้งบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็แพ้เบนฟิก้าในสองนัดแรกศูนย์ประตูต่อสามทั้งสองนัด บาร์เซโลนาก็มาชนะดินาโมเคียฟได้ทั้งเหย้าทั้งเยือนแม้ว่าจะชนะเพียงแค่เฉียดฉิว หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ ทั้งสองนัดแต่มันก็ทำให้พวกเขาได้หกคะแนนในสองเกมหลังก็แซงหน้าเบนฟิก้าขึ้นไปอยู่อันดับสองของตาราง เบนฟิก้า ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สองก็มีสี่คะแนนในขณะที่ดินาโมเคียฟ สี่นัดผ่านไปเนี่ยมีเกมเดียวที่เสมอกับเบนฟิก้าก็ได้แต้มเดียวนอกนั้นก็แพ้ไปอีก ถึงสามนัด คือในสองนัดสุดท้ายที่เหลือเนี่ยแน่นอนครับบาร์เซโลนาก็ จะต้องเจอกับเบนฟิก้าและอีกนัดก็เจอกับบาเยิร์นมิวนิกเพราะฉะนั้นก็ยังไม่แน่ว่าบาร์เซโลนาจะเข้ารอบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มหรือเปล่าแต่ พวกเขาก็ยังมีภาษีดีกว่าตรงที่ว่า พวกเขายังจะได้เล่นกับเบนฟิก้า ในบ้านตัวเอง ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นโอกาสที่บาร์เซโลนาจะคว้าชัยชนะในขณะที่พวกเขานำอยู่สองแต้มแต่ก็ต้องไม่ลืมว่าอีกหนึ่งเกมเนี่ยพวกเขาจะต้องเจอกับบาเยิร์นในขณะที่เบนฟิก้าเจอกับดินาโมเคียฟงานหนักเบาก็อาจจะแตกต่างกันแต่บาเยิร์นมิวนิกการที่เข้ารอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแล้วเนี่ยมันก็ทำให้พวกเขาอาจจะ ผ่อน ในลักษณะที่ว่าอาจจะไม่จำเป็นต้องจัดตัวชนิด full team หรือไม่มีความจำเป็นที่จะต้องแบบเล่นอย่างสุดชีวิตกับอีกสองเกมที่เหลือรวมถึงเกมที่เจอกับบาร์ซ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็อาจจะเป็นเงื่อนไข ที่ต้องรอดูกันว่าบาเยิร์นถ้าจัดไม่เต็มแล้วทีมจะเล่นมีประสิทธิภาพมีความแข็งแกร่ง มากน้อยแค่ไหนจะลดลงไปจากเดิมหรือเปล่าและจะทำให้บาร์ซ่าเอาชนะพวกเขาได้ หรือเปล่าแต่มันก็เป็นสองเกมที่บาร์ซ่ายังพูดง่ายๆต้องพยายามทำให้อย่างเต็มที่ที่สุดถ้าต้องการจะเข้ารอบเพราะว่าถ้าเกิด บาร์ซ่าตกรอบแบ่งกลุ่มของแชมเปี้ยนส์ลีกก็ต้องถือว่า ล็อกถล่มเลยทีเดียวนะครับแม้ว่าในอดีตเบนฟิก้าจะเคยเป็น แชมป์ถ้วยใบนี้ตั้งแต่ในยุคสมัย ของการเป็นชื่อยูโรเปียนคัพในช่วง เริ่มต้นของรายการนี้ในช่วงทศวรรษที่หกสิบเนี่ยเบนฟิก้าก็เคยเป็นแชมป์ไปสองสมัยด้วยกันแต่หลังจากนั้นมาก็ต้องยอมรับว่าเบนฟิก้าก็ไม่ใช่ในระดับยักษ์ใหญ่ของเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเพียงแต่ว่าบาร์ซ่าก็ประมาทไม่ได้เพราะว่านัดแรกเบนฟิก้าก็ยังชนะบาร์ซ่าได้ถึงสามประตูต่อศูนย์มาแล้วเพราะฉะนั้น ตรงนี้มันก็แสดงเห็นว่าขนาดนัดแรก บาร์ซ่ายัง พ่ายไปอย่างขาดลอยขนาดนั้นได้นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นเพราะว่า ในช่วงก่อนหน้านี้เอาพูดง่ายๆเข้าสู่ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง เนี่ยบาร์ซ่าเมื่อไม่มีเลโอเนลเมสซี่มันก็เป็นบาร์ซ่าที่แตกต่างไปจากตลอด สิบ สิบ กว่าปีที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ เยอะทีเดียว ความแข็งแกร่งอะไรต่างๆแล้วก็การทำทีมของ โรนัลด์คูมันก็ต้องยอมรับว่า มัน ไม่ลงตัวสักเท่าไหร่ผลงานของบาร์ซ่าอย่างใน ลาลิก้าเองก็ บ่งบอกให้เห็นแล้วนะครับว่ามันก็มีปัญหาอยู่เพราะฉะนั้น ตรงนี้มันก็เป็นเป็นจุดที่แสดงให้เห็นว่าผลงานของบาร์ซ่าเนี่ยมันไม่ไม่แข็งแกร่งเหมือนกับที่ผ่านๆมาและการที่ตัวของโรนัลด์คูมันเองก็โดนปลดออกจากตำแหน่งไปแล้วเนี่ยมันก็ก็แสดงให้เห็นชัดเจนนะครับว่าผลงานของบาร์ซ่า ก็มีปัญหา เพราะฉะนั้น ก็ต้องรอดูว่าบาร์ซ่าจะเอาตัวรอดในการผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้หรือเปล่า ถ้าทำไม่ได้อันนี้ก็ ถือว่าจะเป็น หนึ่งในทีมที่พลิกล็อก เหลือเชื่อแน่นอนถ้าเกิดบาร์ซ่า ตกรอบในเกมที่พวกเขาบุกไปเยือนเบนฟิก้าเมื่อปลายเดือนกันยายน เกมนั้นบาร์ซ่าแพ้ไปถึงศูนย์ประตูต่อสาม หลังจากนัดแรกสุด พวกเขาเล่นในบ้านแล้วก็พ่ายต่อบาเยิร์น คารังคัมนูไปถึงศูนย์ประตูต่อสามไปก่อน ซึ่งสองเกมแรกสุด เสียนัดละสามลูกยิงใครไม่ได้เลยตรงนั้นเนี่ยมัน มันก็ เป็นจุดเริ่มต้นของความน่าเป็นห่วงของบาร์ซ่าในฤดูกาลนี้แล้วนะครับและแน่นอนว่าหนึ่งเกมที่บาร์ซ่าจะต้อง เจอก็คือการไปเยือนบาเยิร์นก็อย่างที่บอกคือบาเยิร์นต่อให้ไม่เล่นโดยใช้ขุมกำลังแบบ ตัวแบบ full team เต็มร้อย และเล่นแบบไม่มีความกดดันมันก็อาจจะไม่ใช่งานง่ายของ บาร์ซ่าด้วยเหมือนกันนะครับก็ต้องรอดูจะบอกว่าบาร์ซ่าจะเข้ารอบแน่นอนตามบาเยิร์นเข้าไปหรือว่าตกรอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ยังพูดไม่ได้เต็มปากนัก ในขณะที่ ในกลุ่ม F เมื่อวานก็ได้พูดไปแล้วนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็ยัง พูดง่ายๆคือจะใช้คำว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ก็พอได้กับการเข้ารอบหรือตกรอบหรือจะบอกว่าเปอร์เซ็นต์การเข้ารอบ มีสูงกว่าตกรอบนิดหน่อยละ อาจจะประมาณ หกสิบ สี่สิบ ก็อาจจะพอได้ก็เป็นผลมาจากการที่พวกเขาไล่ตามตีเสมออตาลันตาได้ในช่วงทดเวลาเมื่อสองคืนก่อนหนึ่งประตูต่อหนึ่งซึ่งมันจะแตกต่างไปโดยสิ้นเชิงถ้าหากพวกเขาแพ้อตาลันตาหนึ่งประตูต่อสองมันคือ ผลที่ทำให้ แมนยูไนเต็ดได้หนึ่งแต้มสำคัญ แล้วอตาลันตา จากที่น่าจะได้สามแต้มเต็มๆหายไปสองคะแนนเหลือแต้มเดียวกับ แบ่งกับแมนยูไนเต็ดเนี่ย มันเป็นสองแต้มสำคัญของอตาลันตาที่หายไปเหมือนกันณตอนนี้แมนยูไนเต็ด มีเจ็ดคะแนนเท่ากับ บี ยาร์เรอัล อตาลันตามีห้าคะแนนก็ต้องถือว่าแมนยูไนเต็ดก็อยู่ในสถานภาพที่ มีโอกาสที่จะลุ้น เข้ารอบได้อยู่แต่พวกเขาก็จะต้องพยายามทำให้ดีที่สุดในเกมนัดถัดไปซึ่งจะเตะอีกสามสัปดาห์ข้างหน้าตอนแรกผมนึกว่าเว้นไปสัปดาห์แล้วก็ สองสัปดาห์หน้าเตะแต่จริงๆคือจะเตะกลับมาเตะกันอีกครั้งในนัดที่ห้าของแต่ละทีมแต่ละกลุ่มเนี่ยในอีกสามสัปดาห์ข้างหน้าช่วงวันที่ยี่สิบกว่านะครับ แมนยูไนเต็ดมีเกมที่จะต้องไปเยือน บี ยาร์เรอัล เกมนั้นเนี่ยก็สำคัญ เพราะว่า วันเดียวกันอตาลันตาเล่นกับยังบอยส์ ถ้าเกิดแมนยูไนเต็ดแพ้ บี ยาร์เรอัล บี ยาร์เรอัล ขึ้นไปเป็นสิบแต้มแมนยูไนเต็ดจะอยู่ที่เจ็ดแต้มอตาลันตาถ้าพวกเขาชนะยังบอยส์จะมีเพิ่มเป็นแปดแต้ม แมนยูจะหล่นไปอยู่อันดับสามของกลุ่มได้เหมือนกัน ก่อนที่จะเจอยังบอยส์ในนัดสุดท้าย ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด หลังจากในนัดแรกสุดพวกเขาแพ้ยังบอยส์ที่สวิตเซอร์แลนด์อย่าง พลิกล็อกมาแล้ว เพราะฉะนั้นเกมไปเยือน บี ยาร์เรอัล ก็สำคัญ แต่ถ้าเกิดเกมไปเยือน บี ยาร์เรอัล แมนยูไนเต็ดได้หนึ่งแต้มเนี่ย โอกาสเข้ารอบ สูงมากเลยถ้าบุกไปเสมอ บี ยาร์เรอัล ได้เป็นอย่างต่ำเพราะมันจะทำให้ทั้งสองทีมมีแปดคะแนนเท่ากันอตาลันตาต่อให้ชนะยังบอยส์ ขยับขึ้นไปก็จะเป็นแปดแต้มเท่ากันเหมือนกันคราวนี้ก็อยู่ที่นัดสุดท้าย ซึ่งนัดสุดท้ายก็อย่างที่บอกแมนยูเจอยังบอยส์ ถ้าตามฟอร์มตามโอกาสพวกเขาก็ควรจะชนะได้เพราะว่าเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยนะครับ ถ้าเกิดยังไม่ชนะแล้วเกิดไปตกรอบเพราะว่าแพ้ยังบอยส์คาบ้านเนี่ย ใช้คำว่าขายหน้าสุดๆก็ว่าได้ถ้าพวกเขาทำได้ตามคาดในกรณีที่นัดต่อจากนี้นะครับถ้าแมนยูบุกไปเสมอบียาร์เรอัลได้สองทีมก็จะขยับเป็นแปดแต้มเท่ากันอตาลันตาถ้าชนะยังบอยส์ก็จะเป็นแปดแต้มเท่ากันแมนยูไนเต็ดนัดสุดท้ายเจอยังบอยส์ถ้ายังไม่ชนะก็ไม่รู้จะว่ายังไง ส่วนอตาลันตากับบียาร์เรอัลนัดสุดท้ายเนี่ยต้องเจอกันเองบียาร์เรอัลต้องบุกไปเยือนที่บ้านของอตาลันตาเพราะฉะนั้นมันก็เป็นการแย่งแต้มตัดแต้มกันเอง คือพูดง่ายๆถ้าแมนยูไนเต็ดบุกไปเสมอบียาร์เรอัลได้ใน สองสาม สัปดาห์หลังจากนี้โอกาสเข้ารอบของพวกเขาต้องบอกว่ามีสูงมาก โอกาสที่จะแบบอกหักตกรอบหลังจากแพ้สองนัดติดเหมือนกับฤดูกาลที่แล้ว ที่ผ่านสี่นัดพวกเขาก็นำเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม แต่เหลือสองนัดสุดท้าย ได้เพียงแค่แต้มเดียวในสองนัดสุดท้ายก็ยังเพียงพอต่อการเข้ารอบแต่ทำไม่ได้เพราะว่าพวกเขาแพ้ทั้งปารีสแซงต์แชร์แมงคาบ้านแล้วก็บุกไปแพ้อาร์เบไลป์ซิกอันนี้คือเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับมีบทเรียนที่เจ็บแสบมาแล้วสำหรับแมนยูไนเต็ด ฤดูกาลนี้สถานการณ์มาถึงตรงนี้ คล้ายๆฤดูกาลที่แล้ว ผ่านสี่นัดเป็นจ่าฝูงของกลุ่มฤดูกาลที่แล้วนี่ขนาดผ่านสี่นัดนี่มีเก้าคะแนนด้วยนะ ฤดูกาลนี้นี่มีเจ็ดคะแนนจากการชนะ สองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งฤดูกาลที่แล้วเนี่ยสี่นัดแรกนี่คือชนะสามแพ้หนึ่ง มีเก้าคะแนนแต่พอแพ้สองนัดหลังสุด ไม่มีคะแนนเพิ่มเลย เก้าคะแนนตรงนั้นก็ตกรอบหลุดไปเล่นยูโรปาลีกจนเข้าไปถึงรอบชิงยูโรปาลีกแล้วก็ได้เพียงแค่รองแชมป์ของฤดูกาลที่แล้วนะสำหรับแมนยูไนเต็ดเพราะฉะนั้นฤดูกาลนี้ก็ต้องรอดูกันเนี่ยว่าแมนยูไนเต็ด จะเอาตัวรอดผ่านเข้ารอบได้หรือเปล่าเพราะว่าสถานการณ์ถึงตรงนี้การที่พวกเขาตีเสมออตาลันตาได้มันทำให้พวกเขามีโอกาส ดีพอสมควรละ ถ้าเกิดตีเสมอเมื่อสองคืนก่อนไม่ได้อันนั้นน่ะหนักหนักสุดๆโอกาสจะตกรอบจะมีสูงกว่านี้เยอะนะครับในกลุ่ม G เมื่อวานอาจจะพูดสั้นๆเพราะว่าเวลามันพอดีมันขมวดแล้วแทบจะไม่เหลือ สถานการณ์ถึงตรงนี้ ซอลซ์บวกของออสเตรียเนี่ยมีเจ็ดคะแนนลิวกับวอล์ฟบวกสองทีมของฝรั่งเศสกับเยอรมันมีทีมละห้าคะแนนเซบีย่าไม่น่าเชื่อนะครับถ้าเทียบกับทีมอื่นๆในกลุ่มเนี่ยเซบีย่าที่เป็นแชมป์ ยูโรปาลีกมาหลายหลายสมัยโอเคอาจจะไม่เคยประสบความสำเร็จในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ หลายๆคนก็มองว่าในกลุ่ม G เนี่ยดูจากแต่ละทีมเนี่ยเซบีย่าน่าจะเข้ารอบได้แต่กลายเป็นว่าตอนนี้เซบีย่าเป็นอันดับบ๊วยของกลุ่มมีเพียงแค่สามคะแนน แต่อะไรก็ตามมันก็ยังมีสองนัดและดูจากคะแนนก็ยังไม่มีทีมไหนเข้ารอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่มีทีมไหนตกรอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องรอดูในสองนัดสุดท้ายของสี่ทีมในกลุ่ม G ในกลุ่ม H ยูเวนตุส เหมือนกับบาเยิร์นตรงที่ชนะสี่นัดรวดเข้ารอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแล้วเชลซีตอนนี้มีเก้าคะแนน คือหนึ่งเกมที่พวกเขาแพ้ก็คือแพ้ยูเวนตุสอีกสามเกมนี้ก็ ชนะมาได้ทั้งหมดในขณะที่เซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กมีเพียงแค่สามคะแนนมัลโม่ไม่มีแม้แต่แต้มเดียวมัลโม่นี่เคยเป็นทีมที่ผ่านเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศถ้วยใบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งในอดีตกาลสำหรับมัลโม่นะครับ ในสมัยยังเป็นยูโรเปียนคัพเนี่ย มัลโม่ก็เคยเข้าชิง แล้วก็เจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เมื่อ ร่วมสี่สิบปีก่อน เมื่อช่วงต้นทศวรรษที่ แปดสิบ ปลายปลายทศวรรษที่เจ็ดสิบเข้าชิงปี กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่ฟอเรสต์ได้แชมป์สองสมัยติดต่อกันในปีเจ็ดเก้ากับแปดสิบเนี่ยนะครับนะครับ มัลโม่ ก็เคยเข้าถึงรอบชิง ในครั้งนั้นมาหนึ่งครั้งซึ่งอย่างที่ผมได้เคยพูดไปแล้วในสมัยเป็นยูโรเปียนคัพเนี่ย การที่ทีมใดทีมหนึ่ง จะผ่านเข้าถึงรอบชิงถ้าเปรียบเทียบกับในยุคสมัยเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก สมัยเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยยากขึ้น และมันทำให้ทีมจาก ประเทศที่ไม่ใช่กลุ่มประเทศยักษ์ใหญ่ไม่ใช่ทีมที่เป็น จากอังกฤษ อิตาลีสเปนเยอรมันหรือแม้แต่ฝรั่งเศสเนี่ยนะครับชาติอื่นๆตอนนี้จะหาทีมไหนจากชาติอื่นๆในบรรดาสี่ห้าชาตินี้เข้าถึงรอบชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมันยากมาก เส้นทางมาเฮรุโหดกว่าเดิม ในสมัยเป็นยูโรเปียนคัพ เอาทีมที่เป็นแชมป์ของแต่ละประเทศ ทีมเดียวเพราะฉะนั้นเส้นทางมันก็จะสั้นกว่าในยุคนี้เพียงแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยก็คือพลาดไม่ได้เล่นสองนัดเหย้าเยือนในแต่ละรอบ ถ้าคุณพลาดรอบไหน ก็ตกไปเลยนะครับ ในสมัยนี้มันยังมีหกนัดในรอบแบ่งกลุ่มไงแต่มาโม่ก็เป็นเรียกว่า อดีตกาลครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้วนะครับหลังจากนั้นพวกเขาก็ เป็นทีมที่โอเค ในสวีเดนพวกเขาอาจจะถือว่าเป็นยอดทีมอยู่ แต่ในเวทีสโมสรยุโรปก็ไม่ใช่ละ แล้วก็ไม่มีคะแนนเลยแพ้ไปแล้วสี่นัดรวด เพราะฉะนั้นยังไงก็ตามเชลซีอาจจะยังไม่เข้ารอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม แต่คะแนนที่มีมากกว่าเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กอยู่ถึงหกแต้มเนี่ยผมว่าเชลซียังไงก็เข้ารอบในทางทฤษฎีหรือทางปฏิบัติอาจจะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแต่ผมก็มองว่าโอกาสเข้ารอบของเชลซีไม่ต่ำกว่า เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับอันนั้นคือสี่ทีมในกลุ่ม E F G และ H คราวนี้เรามาดูในอีกสี่กลุ่ม A B C และ D เพื่อไม่ให้เกิดความมึนงงก็ไล่เรียงตั้งแต่ในกลุ่ม A กลุ่ม A หลังจากที่เมื่อคืนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็สามารถคว้าชัยชนะ ไปได้ แม้ว่าจะต้องลุ้นแบบ มาพูดง่ายๆคือมาลอยตัวเอาในช่วง ท้ายๆแล้ว กับการเปิดบ้านเจอกับคลับบรูชจากเบลเยียมและสุดท้ายแมนซิตี้ถือว่าถล่มเหมือนกันเพราะว่าชนะไปสี่ประตูต่อหนึ่ง แต่ลูกที่สามเนี่ย มาได้ ในขณะที่เหลือไม่ถึงยี่สิบนาทีสุดท้ายและลูกที่สี่มาได้ในช่วงทดเวลาแล้วตอนที่นำอยู่ สองหนึ่ง ตอนนั้นเนี่ยมันก็ยังอุ่นใจเต็มร้อยไม่ได้นะครับแต่สุดท้ายแล้วในภาพรวมก็ถือว่าแมนซิตี้เมื่อคืนนี้ ที่ผมนั่งดูอยู่ผมก็มองว่าก็จริงๆก็เหนือกว่าคลับบรูชเยอะแต่เป็นเพราะว่ามาพลาดที่จอห์นสโตนส์ทำเข้าประตูตัวเองไปในนาทีสิบเจ็ดหลังจากที่แมนซิตี้ก็ถือว่านำเร็วนะ เพราะว่าขึ้นนำนาทีสิบห้าจากฟิลโฟเดนแต่กลายเป็นว่า มาทำเข้าประตูตัวเองหลังจากนำสองนาทีมันก็เลยทำให้คลับบรูชเนี่ยก็มีฮึดได้เยอะขึ้น ความกดดันมันก็เลยมาอยู่กับแมนซิตี้มากขึ้นในครึ่งแรก เล่นไปจนจบครึ่งแรกก็ยังทำประตูขึ้นนำอีกครั้งไม่ได้ ตรงนั้นน่ะมันก็เลยทำให้แฟนแมนซิตี้อาจจะยังมีความรู้สึกอึดอัดอยู่พอสมควร แต่พอ ริยาดมาเรสทำประตูลูก สองหนึ่ง ได้ในนาทีห้าสิบสี่ความกดดันมันก็ลดลงไปเยอะละ และในรูปเกมเนี่ยก็ต้องถือว่า เหนือกว่า อยู่พอสมควรเพราะว่าเปอร์เซ็นต์การครองบอลที่แมนซิตี้ เจ็ดสิบ สามสิบ เลยนะครับ มีโอกาสลุ้นประตู ยิงเข้ากรอบไปทั้งหมดเนี่ยแปดครั้งออกนอกกรอบไปเจ็ดครั้งยิงแล้วติดบล็อกอีกหกครั้งต่างกับทางด้านคลับบรูชที่ยิงเข้ากรอบสามครั้งออกนอกกรอบไปสองครั้งยิงติดบล็อกสองครั้งแตกต่างกันเยอะนะครับแต่ก็อย่างที่บอกตราบใดที่สกอร์มันยังไม่ขาดเนี่ยยังไงก็อุ่นใจเต็มร้อยไม่ได้มาอุ่นใจแทบจะเต็มร้อยได้ก็คือพอนำ สามหนึ่ง นาทีเจ็ดสิบสองจากเรมเซอร์ลิงที่ ก็เป็นตัวสำรองแล้วก็ถูกส่งลงสนามไปในครึ่งหลัง ในครึ่งหลังเนี่ย ไรมเซอร์ลิงกับ กราเบเชซุสที่เป็นตัวสำรองทั้งคู่นะครับ ถูกส่งลงไปแทนริยาดมาเรสกับแจ็คกริลิช โดยในสิบเอ็ดตัวจริงของแมนซิตี้เป๊ปกวาร์ดิโอล่าก็ใช้ฟิลโฟเดนยืนเป็นหน้าเป้าเลยแจ็คกริลิชอยู่ทางซ้ายริยาดมาเรสอยู่ทางขวามันก็บ่งบอกให้เห็นว่าฤดูกาลนี้แมนซิตี้ก็ต้องเล่นแบบนี้เพราะว่าการที่ไม่มีเซอร์โก กุนาเกโรที่ย้ายไปอยู่กับบาร์ซ่าแล้วตอนนี้มีอาการป่วยหัวใจเต้นผิดจังหวะอะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับก็อันนั้นก็หวังว่า อาการและสุขภาพของกุนาเกโรจะหายกลับมาเป็นปกติโดยเร็วแล้วก็ลงสนามได้ครั้งแล้วกันกลายเป็นโชคไม่ดีเลยนะครับย้ายไปอยู่กับบาร์ซ่าบาร์ซ่าเองก็โชคไม่ดีด้วยพอได้กุนาเกโรไปไม่มีเลโอเนลเมสซี่แล้วผลงานในฤดูกาลนี้มันก็ไม่เปรี้ยงปร้างก็อย่างที่พูดไปแล้วนะครับว่าบาร์ซ่า โอกาสในการเข้ารอบตกรอบของแชมเปี้ยนส์ลีกก็ยังเอาแน่นอนยังไม่ได้อยู่เหมือนกันแต่ในส่วนของแมนซิตี้พอไม่มีเซอร์โกกุนาเกโรแล้วก็ยังไม่มีหน้าเป้าคนไหนเข้ามาเสริม เป๊ปกวาร์ดิโอล่าก็ยังมั่นใจว่า ในแนวรุกตัวผู้เล่นที่มีอยู่ไม่ต่ำกว่า ห้าหก คนเนี่ยก็สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันได้แล้วก็ไม่ต้องใช้ ประเภทหน้าเป้าอ่ะ ใช้แต่ละคนให้เล่นผสมผสานกันสลับพื้นที่สลับตำแหน่งกันไปมาก็ยัง work ได้ในส่วนของ แมนซิตี้คือมันเป็นการทำทีมที่เป๊ปกวาร์ดิโอล่าเขาเขาช่ำชองเขาถนัดอยู่สมมุติถ้าเป็นทีมอื่น ที่ไม่ใช่เป๊ปคุม แล้วไม่มีหน้าเป้าที่จะคอยจบสกอร์เงี้ยผมว่าก็อาจจะเจอปัญหาหน้าปวดหัวกันนี้เยอะ ผลงานก็อาจจะไม่ดีอย่างนี้แต่นี่เป็นแมนซิตี้ ที่เป๊ปกวาร์ดิโอล่าก็คุ้นเคยกับการเล่นในลักษณะอย่างนี้กับการทำทีมลักษณะอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไร เรมเซอร์ลิงที่ลงไปแทนริยานมาเรสรวมกับกาเบรียลเชซุสที่ลงไปแทนแจ็คกรีลิชในช่วงผ่านครึ่งทางของครึ่งหลัง ก็กลายเป็นสองตัวผู้เล่นที่ถือว่าเป็นตัวโจ๊กเกอร์เป็น super sub ได้เนื่องจากว่าลูก สามหนึ่ง ก็เป็นผลงานของเรมเซอร์ลิงลูก สี่หนึ่ง ก็เป็นกาเบรียลเชซุส ที่ยิงเข้าไปในในช่วงทดเวลาสองนาที ลูก สามหนึ่ง จากเรมเซอร์ลิงในนาทีเจ็ดสิบสอง แมนซิตี้ก็เลยชนะไปในท้ายที่สุดแบบแบเบอร์ สี่ประตูต่อหนึ่ง มีห้าประตูเกิดขึ้น เป็นการทำเข้าประตูของทางฝั่งผู้เล่นแมนซิตี้ทั้งหมดนะครับ อ่ะแมนซิตี้เนี่ยชนะก็ทำให้ณตอนนี้พวกเขามีเก้าคะแนนในขณะที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงไม่น่าเชื่อนะครับว่าพวกเขาจะไม่ชนะอาเบแลปซิกในเกมที่อาเบแลปซิกเจ้าบ้านเนี่ยนำก่อนในนาทีที่แปดจากคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูหลังจากนั้นเนี่ยแลปซิกมีโอกาสจะหนีไปเป็น สองศูนย์ ถัดมาแค่สี่นาทีนาทีสิบสองได้จุดโทษแต่อันเดรซิวายิงไม่เข้าและนั่นเป็นจุดที่ทำให้ปารีสแซงต์แชร์กแมงก็กลับกลายเป็น ฝ่ายที่ตามตีเสมอได้เป็น หนึ่งหนึ่ง จากจอร์จิโอไวนาลดุม ซึ่งไวนาลดุมก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวกันว่าเขาไม่ค่อย happy เท่าไหร่กับการย้ายไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงเขาคิดว่าเขาน่าจะได้ลงสนามเยอะกว่านี้แต่กลายเป็นได้ลงไม่เยอะมาก แต่เมื่อคืนนี้ถือว่าเขาเป็นฮีโร่คนหนึ่งของแซงต์แชร์กแมงเพราะว่าสองประตูที่แซงต์แชร์กแมงหรือเปแอสเชได้เป็นผลงานของไวนาลดุมคนเดียวนะครับลูกแรกเนี่ยเคลียนเอ็มบัปเป้เป็นคนแอสซิสต์ให้ตีเสมอได้เป็นสอง หนึ่งหนึ่งนาทียี่สิบเอ็ด และถึงนาทีสามสิบเก้า ก่อนหมดครึ่งแรกหกนาทีไวนาดุมก็ทำประตูให้เปแอสเชแซงนำ สองหนึ่ง เป็นมากินยอสที่เปิดให้ สถานการณ์ถึงตรงนั้นเนี่ย มันดู ว่าน่าจะได้เปรียบแล้วก็มีโอกาสชนะเยอะมากเพราะว่าครบเก้าสิบนาที เปแอสเชก็ยังนำอยู่ สองหนึ่ง แต่เข้าสู่ช่วงทดเวลามานาทีแรกของการทดเวลาพวกเขา พลาด ผู้รักษาประตูจารุจิดอนนารุม่า ทำฟาวล์ โดนใบเหลืองด้วยทีมเสียจุดโทษแล้วก็เป็นโดมินิกโซบอสฟาที่ยิงเข้าไปได้กลายเป็นไลป์ซิกตามตีเสมอได้ในช่วงทดเวลาเก้าสิบนาทีบวกสองปารีสแซงต์แชร์กแมงที่ ถ้าชนะแน่นอนพวกเขาก็จะเป็น จ่าฝูง เพราะว่า ก็จะมีสิบคะแนน แมนซิตี้ก็จะยังเป็นรองจ่าฝูงจากการมีเก้าคะแนนแต่พออาเบแลปซิกที่ก่อนหน้านี้สามนัดแพ้มารวดเลยนะครับคือฤดูกาลที่ผลงานของอาเบแลปซิกที่อยู่ใน Group of Death เนี่ย ก็สามนัดอะแพ้รวด มาได้แต้มแรกชนิดกำลังจะแพ้อยู่แล้วแต่มาได้จุดโทษช่วงทดเวลาก็กลายเป็นว่าดึงแต้มของปารีสแซงต์แชร์กแมงให้หายไปสองแต้ม แซงต์แชร์กแมงจากที่กำลังจะมีสิบคะแนน จากสี่นัดกลายเป็นว่าไปเป็นแปดคะแนนเลยน้อยกว่าแมนซิตี้ไปหนึ่งแต้ม แมนซิตี้แซงขึ้นไปเป็นจ่าฝูง แต่ถึงอย่างไรก็ตามโอกาสเข้ารอบของสองทีมก็เกือบจะเต็มร้อยกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าที่ตามมาอันดับสามเป็นคลับบรูชมีสี่คะแนน อาเบแลปซิกมีแต้มเดียวดูยังไงแมนซิตี้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงก็ น่าจะ กอดคอกันเข้ารอบอยู่แล้วอยู่ที่ว่าสุดท้ายทีมไหนจะเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่ม ส่วนในกลุ่ม B ครับ เอซีมิลานทำได้แค่เสมอกับปอร์โต้ไป หนึ่งหนึ่ง และลิเวอร์พูลเอาชนะแอตเลติโกมาดริดไปได้จริงๆคือสกอร์เนี่ยดูเหมือนไม่เยอะ แต่ชนะแบบไม่ยากเพราะว่าลิเวอร์พูลนำสองลูกตั้งแต่ผ่านไป ยี่สิบเอ็ด นาที ลูกแรกนาที สิบสาม จากดิโก้โชต้าลูก สองศูนย์ จากเซโดมาเน่นาที ยี่สิบเอ็ด ที่สำคัญคือแอตมาดริดเนี่ยเหลือ สิบ คนในนาที สามสิบหก จากการที่เฟลิเป้โดนใบแดงถึงตรงนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลนำ สองศูนย์ อยู่แล้วตัวผู้เล่นมากกว่าหนึ่งคน แต่กลายเป็นว่าครึ่งหลังทำประตูเพิ่มไม่ได้เลยเกือบจะได้ลูก สามศูนย์ อยู่เหมือนกันในนาที สี่สิบสองดิโก้โชต้า ส่งบอลเข้าไปแล้วแต่ดู วี อาร์ แล้วไม่ได้ เช่นเดียวกับทางด้าน สิบ คนของแอตมาดริดในครึ่งหลังเนี่ยนาที ห้าสิบเจ็ด ลุยส์ซัวเรส เจอกับทีมเก่านะครับเมื่อคืนนี้บุกไปเยือนถิ่นเก่าของเขาคือแอนฟิลด์เนี่ยหัวหอกตัวเก่าทีมชาติอุรุกวัยก็เกือบจะทำประตูให้ แอตมาดริดตีไข่แตกได้แต่ก็ดู วี อาร์ แล้วก็ไม่ได้ในนาที ห้าสิบเจ็ด หลังจากนั้นไม่มีประตูเพิ่มครับ ลิเวอร์พูลที่โอกาส เหนือกว่าเยอะยิงเข้ากรอบหกครั้งออกนอกกรอบไปเจ็ดครั้งยิงติดบล็อกอีกสี่ครั้งในขณะที่ตลอดทั้งเกมแอตมาดริดเนี่ยยิงเข้ากรอบครั้งเดียวออกนอกกรอบอีกสี่ครั้ง เปอร์เซ็นต์การครองบอลก็มากกว่ากันแบบ สองต่อหนึ่งอ่ะหกสิบเจ็ดต่อสามสิบสาม แต่สุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลก็ ชนะไปเบาๆจากสองประตูแรกในช่วงยี่สิบเอ็ดนาทีแรก สองศูนย์ ครึ่งหลังก็ทยอยเปลี่ยนตัวไปเรื่อยๆนะครับ โรเบโต ฟิมิโน่ก็ลงไปแทนซานเน่ตั้งแต่ต้นครึ่งหลังซึ่งเยอร์เกนคล็อปก็บอกว่า ก็เก็บซานเน่ไว้กลัวเสี่ยงต่อเรื่องของการบาดเจ็บเหมือนกัน ฟิมิโน่ก็เลยลงไปในขณะที่เตียโก้กันตาร่าดิวอกโอริกี้ ทาคุมิมินามิโนะรวมถึงเนธาน เนธานเนลฟิลิปส์พวกนี้ก็ได้ลง ไปในช่วงค่อนไปทั้งท้ายๆเกมกันตาร่าเนี่ยลงไปครึ่งชั่วโมงสุดท้ายนะครับก็เป็นเกมที่พอแอตมาดริดเหลือสิบคนยังไงลิเวอร์พูลก็เหนือกว่าเยอะแล้วก็ชนะไปแบบ ไม่ได้ต้องเครียดอะไรมากในขณะที่อีกคู่หนึ่งการที่เอซีมิลาน ทำได้เพียงแค่ไล่ตามตีเสมอปอร์โต้ในบ้านตัวเองหนึ่งประตูต่อหนึ่งเนี่ยมันก็เลยทำให้ในกลุ่มนี้ ลิเวอร์พูลมีสิบสองคะแนนเต็ม ก็ลอยลำเข้ารอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ต่อจากไบเยิร์นมิวนิกแล้วก็ยูเวนตุสไปแล้วนะครับส่วนปอร์โต้ห้าคะแนนแอตมาดริดสี่คะแนนเอซีมิลานหนึ่งคะแนนสามทีมนี้ก็ต้องไปลุ้นกันในสองนัดสุดท้ายในกลุ่ม C ครับสปอร์ติ้งลิสบอนถล่มเบซิกตัสไป สี่ศูนย์ ส่วนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เล่นในบ้านอันเนี้ยถือว่าเป็นคู่หนึ่งที่ผลออกมาแบบเหลือเชื่อเหมือนกันนะครับพวกเขาพ่าย อาแอ็กซ์อัมสเตอร์ดัมไปหนึ่งประตูต่อสาม แต่ก็เป็นเพราะว่า ยังไม่ผ่านครึ่งชั่วโมงเนี่ยดอร์ทมุนด์เหลือสิบคนจากการที่มัสฮุมเมลหัวใจสำคัญในแนวรับโดนใบแดง แม้ว่าพวกเขาจะมาขึ้นนำจากจุดโทษของมาโกรอยส์นาทีสามสิบเจ็ดแต่ครึ่งหลังก็ต้านไม่อยู่เหลือไม่ถึงยี่สิบนาทีสุดท้ายแล้วมาเสียสามประตูดูซานทาดิชตีเสมอให้ อาแอ็กซ์ นาทีเจ็ดสิบสอง นาทีแปดสิบสามเซบาสเตียนอาลา ตี ช่วยให้ อาแจ็กซ์ แซงนำ สองหนึ่ง และช่วงทดเวลาก็เป็นดาวิดคลาเซนบวกลูก สามหนึ่ง ให้ อาแจ็กซ์ บุกไปพิชิตดอร์ทมุนด์ที่เหลือ สิบ คนตั้งแต่ ยี่สิบเก้า นาทีแรกไป สามหนึ่ง ก็เลยทำให้ในกลุ่มนี้ อาแจ็กซ์ ก็เป็นจ่าฝูงแล้วก็เป็นอีกทีมที่ชนะ สิบ ชนะ สี่ นัดรวดมี สิบสอง คะแนนเต็ม ก็ลอยลำเข้ารอบไปแล้วดอร์ทมุนด์กับสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยมีทีมละ หก คะแนนก็ต้องแย่งกันเข้ารอบส่วนเบซิกตัสอันนี้ยังไม่มีแต้มเลยก็ตกรอบไป ในขณะที่กลุ่ม D ครับเรอัลมาดริดชนะชัคตาร์โดเนตสได้ สองหนึ่ง ส่วนอินเตอร์มิลานบุกไปชนะเชอริฟ สามหนึ่ง ก็ทำให้ ทางด้านเรอัลมาดริดมี เก้า คะแนนอินเตอร์ เจ็ด คะแนนเชอริฟ หก คะแนนอาจจะยังไม่เข้ารอบ กันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ ยังมีภาษีที่จะเข้ารอบสูงสำหรับเรอัลมาดริดกับอินเตอร์ต้องลุ้นในสองนัดสุดท้ายวันนี้คุยกันเท่านี้นะครับเพราะว่าเวลาหมดแล้วผมบิ๊กจ๊ะสาธิตกรีกุลาไปก่อนพบกันใหม่เข้าวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
เจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะสาธิตกรีกุล อัปเดตข่าวกีฬาที่วิทยุครอบครัวข่าว